3 อย่างที่จะได้จากคลิปนี้คือ 1. นักธุรกิจรู้หนทางทำน้อยได้ผลมากบนโลกออนไลน์ 2 คือได้รู้ 2 ขั้นตอนค่ะว่าถ้าหากว่ามีคนขายสินค้าบริการคล้ายๆเราแล้วเป็นเจ้าใหญ่ในออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยจากเราที่ยังไม่เคยทำออนไลน์มาเลย จะกระโดดเข้าไปยังไงให้มียอดขายเพิ่มขึ้น หรือว่าถ้าหากว่าเราทำออนไลน์มาระดับหนึ่งอยู่แล้ว จะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเลือกเราค่ะแทนที่จะเป็นคนอื่นก่อนอื่นทางนี้ชื่อครูเนยนะคะ เป็นครูสอนอยู่ในเพจ Dream Life Creator เนาะสอนเรื่องการตลาดออนไลน์ เน้นเรื่องของทำน้อยได้ผลมากค่ะ เพราะว่าจริงๆนักธุรกิจไม่ได้อยากทำออนไลน์แล้วนะคะ แค่ตัวสินค้า plan การตลาดอะไรเนี่ยก็ยุ่งอยู่แล้วทำไมจะต้องทำคอนเทนต์ทุกวันมันเหนื่อยอะค่ะ มันอาจจะไม่การันตียอดขายด้วยซ้ำดังนั้นในเพจ Dream Life Creator เนี่ยครูถึงได้ทำเนื้อหาแนวทำน้อยได้ผลมากมาฝากนักธุรกิจกันค่ะ ถ้าหากใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ข้อแรกคือจริงๆแล้วจากที่หลายๆคนบอกมาว่าต้องทำทุกวันไม่จริงนะเราอาจจะได้ปริมาณเยอะก็จริง แต่คุณภาพอาจจะไม่ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำทุกวันให้ทีมงานทำทุกวันเราก็จะเหนื่อยค่ะพอเราเหนื่อยมันก็จะไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์ที่เราชอบ ซึ่งมันก็จะผิดจุดประสงค์ในการทำธุรกิจเลยถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆเราทำเพราะอะไรเราทำเพราะว่าเราอยากจะได้รายได้ดีมีความสุข ซึ่งมันไม่ตรงค่ะทำให้เราไม่มีความสุขแทน เพราะฉะนั้นเราก็ตัดตรงนี้ไปค่ะ เราไม่ทำทุกวันแน่นอน และไอ้สิ่งที่ทำน้อยๆที่ว่าเนี่ยคืออะไร เราจะต้องทำ base ตัวสินค้าของเราให้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายถ้าหากว่าตัว base สินค้าของเรามันชัดเจนค่ะว่าเราทำเพื่อใครเราทำให้ใคร มันจะเป็นจุดที่ทำให้ออนไลน์เนี่ยมันง่ายแล้วก็เร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้นตัวพื้นฐานของ branding นะคะสำคัญมากๆ ลองตอบคำถามอย่างนี้ค่ะ อย่างเช่นลองถามว่าไอสินค้าของเราเนี่ยเราทำให้ลูกค้าชื่ออะไร ลองนึกภาพเป็นชื่อเลยก็จะดีค่ะ อาจจะเป็นคนที่เราเคยเจอเป็นลูกค้าของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสินค้าเราตอบโจทย์เขาได้จริงๆ เราก็มานั่งถามเขาค่ะ เอา feedback จากลูกค้าตัวจริงๆค่ะ เขามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับสินค้าบ้าง เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วเอาตัวนั้นนะคะมาทำเป็นคอนเทนต์ นี่คือคอนเทนต์ทองค่ะ ที่ทำน้อยได้ผลมากแน่นอน เราไม่ต้องมานั่งคิดมั่วซั่วออกมา แล้วก็สุดท้ายก็คือลงไปในโซเชียลมีเดียแล้วก็ได้ไลค์2อัน 3 อัน มันเหมือนเป็นการ random เกินไปค่ะ และขั้นตอนที่ 2 ค่ะ จะเป็นส่วนที่ทำให้ต่อให้มีคู่แข่งมากมายในตลาดออนไลน์นะคะ แล้วเราเพิ่งกระโดดเข้ามาหรือว่าเรากระโดดมาสักพักนึงแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าตลาดอยู่ดี คนยังจำไม่ได้อยู่ดี ซึ่งวิธีการแก้เกมตรงนี้นะคะ ให้เราเด่นกว่าคู่แข่งให้ลูกค้าเลือกเราได้เนี่ย ก็คือการเน้นย้ำๆซ้ำๆค่ะ ใน tagline ของเราว่าสินค้าเราเนี่ยเราเน้นเรื่องอะไรของครูครูจะเน้นตลอดค่ะว่าเราเน้นในเรื่องของทำน้อยได้ผลมากทำน้อยได้ผลมากทำน้อยได้ผลมาก พอเรามีจุดตรงนี้ค่ะ เป็นจุดขายของเรา แล้วเราดึงตรงนั้นออกมาบ่อยๆ แล้วเราจะต้องพูดบ่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่พูดบ่อยๆเนี่ยคนจะจำไม่ได้นะ มันก็ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น และแตกต่างไม่พอแตกต่างอย่างเดียวไม่ทำให้ขายได้นะคะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าครูเนี่ยทำคอร์สสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วแน่นอนว่าบน โลกออนไลน์ตอนนี้คนทำเรื่องนี้เยอะมากใช่ไหมคะ แล้วครูทำยังไงล่ะให้เราเนี่ยแตกต่างขึ้นมาได้ ครูก็โอเคครูเน้นเรื่องของการทำน้อยได้ผลมากอันนี้เป็น1หรือ 2 สมมติครูแต่งตัวเป็นใส่กิโมโนมาสอนตลอดคนก็จะจำครูได้ค่ะว่าอ๋อครูที่สอนการตลาดใส่กิโมโนไงแต่ถามว่าการที่ครูต่างด้วยการใส่กิโมโนเนี่ยมันจะทำให้เขาซื้อครูไหมคะมันก็อาจจะไม่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูค่ะว่าเราจะต่างในเรื่องอะไรแล้วก็ไอ้จุดขายตรงนั้นเนี่ยมันแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมถ้าสมมติมันแก้ปัญหาให้เขาได้อะค่ะอย่างเช่นการทำน้อยได้ผลมากเนี่ยก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะซื้อมากกว่าค่ะต้องลองดูด้วยนะคะว่าเราจะเน้นย้ำในเรื่องอะไรและขั้นตอนสุดท้ายค่ะก็คือถ้าหากว่าตัว CEO เป็นคนที่ออกมาพูดมาโฆษณาเกี่ยวกับตัวสินค้าเองเนี่ยลองโชว์ความเป็นตัวของตัวเองออกมาเลยค่ะเพราะสุดท้ายคนเราอะค่ะจะซื้อของกับคนที่คล้ายกันมากที่สุดนะก็คือสมมติว่าครูมี personality แบบนี้เนี่ยครูก็แดกแดนะคะแล้วก็พูดมุกตลกอะไรต่างๆนานาถ้าหากว่าคุณที่ดูอยู่คลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันตรงกับคุณคุณก็มีโอกาสที่จะเลือกครูเป็นคนที่สอนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าสไตล์การสอนเนี้ยชอบจังเลยแทนที่จะเป็นอีกคนนึงที่อาจจะสไตล์ต่างกันแบบแมนมากๆอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนเราเลือกเชื่อคนที่คล้ายกันค่ะดังนั้นการที่หลายๆคนออกมาทำสินค้าคล้ายกันแต่ถ้าหากว่าคุณสร้างตัวตนโชว์ความเป็นตัวของตัวเองออกมาก็มีโอกาสที่คุณจะได้กลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันทำให้ทุกคนเนี่ยมีพื้นที่เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของคู่แข่งค่ะจริงๆก็ไม่อยากให้มองเป็นคู่แข่งด้วยเนาะอาจจะเป็น feel แบบไปเป็นเพื่อนกับเขาแล้วเขาก็จับกลุ่มตลาดที่เป็นกลุ่มคนกลุ่มนึงหรือว่าเราก็สามารถไป collab กับเขาเพื่อที่จะแชร์กลุ่มลูกค้ากันได้เช่นกันค่ะเพราะว่าอยากจะให้มองเป็นภาพรวมแล้วก็สร้างสังคมที่น่ารักมากกว่าเนาะยังไงถ้าใครคิดว่าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆถ้าใครสนใจก็สามารถดู playlist ที่ขึ้นภาพนี้ไว้ได้เพื่อที่จะสร้างการตลาดยอดขายดีมีความสุขไปด้วยกันค่ะวันนี้ครูเนยลาไปก่อนบ๊ายบาย